มานะครับ เรากลับมาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ เออเรามาสืบคดีกันต่อนะครับ อืม วันงานฉลองใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนเรื่องของผู้ใหญ่บ้านที่ถูกฆ่าตายนั้น ช่วงนี้เราก็กำลังรวบรวมเบาะแสอยู่ กัปตัน ฉันกับคาเรนตรวจสอบรายการจัดส่งวัตถุดิบของภัตตาคารตามที่คุณสั่งแล้ว หลายวันมานี้ รูโมสจัดส่งวัตถุดิบให้กับผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว เหมือนที่หล่อนบอกเลย ถึงวัตถุดิบทั้งหมดโดยพื้นฐานจะเป็นของสดที่ต้องเก็บรักษาความสดใหม่ แต่เรื่องนี้ก็อธิบายอะไรไม่ได้ อืม ดูเหมือนว่าทางรูโมสจะไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว เราไปหาคนอื่น แล้วดูว่าพวกหล่อนตรวจสอบเจอเบาะแสอะไรบ้างกันดีกว่า ไปหาใครอะถัดไป เออตามหาคาซึมิเพื่อวิเคราะห์เบาะแส อ่า เราปลดจุดวาร์ปมาใช่ไหม คาซึมิอยู่ไหน ทำไมคาซึมิไปอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือเราไปหาใครหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้อยู่กันพร้อมหน้าเลยอ่ะ แหม เดินตรงกลาง พูดคุย กัปตัน ฉันแอบเข้าไปในบ้านของผู้ใหญ่บ้าน แล้วเจอสิ่งนี้เข้า คุณดูสิ คาซึมิหยิบเศษกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาวางตรงหน้าของพวกเรา นี่คือเศษใบเสร็จรับสินค้า ใช่แล้ว ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านถูกคนร้ายทำลายจนเละเทะไปหมด แต่ฉันไม่เห็นสินค้าที่พวกคุณพูดถึงเลยนะ เศษใบเสร็จรับสินค้าแผ่นนี้เป็นเบาะแสที่สมบูรณ์แบบที่สุด แค่อย่างเดียวที่ฉันหาเจอ แต่ในเมื่อพวกเขาจงใจทำลายที่เกิดเหตุ แสดงว่าพวกเรามาถูกทางแล้วล่ะ แต่ว่าใบเสร็จแผ่นนี้ขาดวิ่นจนอ่านไม่ออกเลย อย่างเดียวบนใบเสร็จที่พอจะอ่านออกได้คือประเภทของสินค้า แต่เพราะสภาพที่เสียหายเลยเหลือแค่คำว่า อาเลเท่านั้น อาเร มันคืออะไรนะ แต่ตัวอักษรของคำนี้มันเว้นระยะห่างกันเยอะขนาดนี้ คงไม่ได้มีแค่คำเดียวแน่ กัปตัน คุณลองดมเศษกระดาษนี่ดูสิ ดมเหรอ ฉันหยิบเศษกระดาษขึ้นมาอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และกลิ่นคาวของน้ำทะเลลอยมาเตะจมูก เหมือนกลิ่นอาหารทะเลเลย นี่มันเรียกว่าอาหารทะเลงั้นเหรอ คงไม่ใช่ว่าคืนนั้นผู้ใหญ่บ้านอยากกินอาหารมื้อดึกจนเร่งให้ภูภูเอาอาหารทะเลไปส่งให้หรอกนะ เป็นไปไม่ได้ นี่มันแปลกเกินไป คิดยังไงก็ไม่น่าเชื่ออยู่ดี ฉันว่าเราควรมุ่งไปที่การตรวจสอบบริษัทนะ ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านถูกทำลายจนมีสภาพแบบนี้ มันต้องเกี่ยวข้องกับบริษัทแน่ๆ โอเค ช่วงนี้โบนี่กับเดลต้าน่าจะแอบจับตาดูการเคลื่อนไหวของบริษัทอยู่ ตอนนี้เราไปถามพวกหล่อนกันเถอะ แล้วพวกหล่อนอยู่ที่ไหนกัน อยู่หน้าบริษัทเลยวะเนี่ย เดลต้ากับโบนี่ เอ้ย ยืนคู่กันด้วย มา โบนี่ ช่วงนี้บริษัทมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นตายร้ายดียังไง พวกเขาอาจจะฉวยโอกาสเคลื่อนไหวตอนนี้ก็ได้ ตรงกันข้ามเลยกัปตัน ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน นอกจากบริษัทจะไม่สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านแล้ว ยังเกณฑ์พนักงานทุกคนให้ไปเป็นยามอีกต่างหาก ลมสงบก่อนพายุมาเยือน แบบนี้ยิ่งผิดปกติเข้าไปใหญ่เลย ถ้าไม่มีลมก็จะไม่เกิดขึ้น ฉันคิดว่าพวกเขากำลังจับตาดูทุกคนอยู่ ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไร แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ พวกเขาต้องปิดบังอะไรอยู่แง่ๆ พวกเราหาทางเข้าไปในบริษัทดีไหม ไม่ได้ ฉันคิดว่าที่พวกเขาเพิ่มยามก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนเข้าไปในบริษัท ไม่ว่าจะบุกรุกเข้าไปหรือแฝงตัวเข้าไป ก็ทำได้ยากทั้งคู่ ดูท่าทางคงทำอะไรบริษัทไม่ได้เลย อย่าเพิ่งท้อไปเลยกัปตัน คุณลองไปหา Sirin ดูสิ ได้ยินว่าหล่อนเพิ่งเจออะไรที่สำคัญมาละ หืม ตอนนี้หล่อนอยู่ที่ไหนเหรอ กำลังจับปูอยู่ริมทะเลน่ะ จับปู ฟังดูไม่เหมือนกับเจออะไรที่สำคัญเลยแฮะ พอคุณไปถึง เดี๋ยวก็รู้เองแหละ จับปูเหรอ อย่าบอกว่าเป็น เป็นก้ามปูของผู้ใหญ่บ้านนี่ฮาเลยนะ เออ นะครับ ไป เราว่าไปหา Sirin กัน Sirin อยู่กับใครโอ้ รวมกันสามคนอีกละ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ไม่มีจริงๆเหรอเนี่ย Sirin หาอะไรอยู่เหรอ กัปตัน คุณคิดว่าบนโลกนี้มีปูที่มีสามก้ามหรือเปล่า ปูที่มีสามก้าม ปกติแล้วไม่น่าจะมีนะ แต่จู่ๆทำไมถึงถามเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ เมื่อกี้ฉันไปที่ร้านขยะมา พนักงานของที่นั่นบอกว่าวันที่ผู้ใหญ่บ้านถูกฆ่า มีถุงขยะขนาดใหญ่อยู่จริงๆ แต่ในนั้นกลับไม่มีอะไรอยู่เลย ฉันเลยแอบไล่เวทมนต์ที่นั่น และพบว่าร้านขยะมีร่องรอยของผู้ใหญ่บ้านอยู่ ร่องรอยของผู้ใหญ่บ้าน Sirin เธอหมายความว่าสิ่งที่อยู่ในถังขยะวันนั้นคือผู้ใหญ่บ้านงั้นเหรอ มิน่าถุงขยะนั่นถึงหนักมาก บอกตามตรงว่าฉันก็ยืนยันไม่ได้เหมือนกันว่านั่นคือผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า ที่นั่นมีขยะเยอะมาก ฉันสัมผัสได้ว่า ฉันสัมผัสได้แค่ว่า ที่นั่นเคยมีขยะที่มีรูปร่างเหมือนปูอยู่ เอ๊ะ ไม่สิ อาจจะไม่ใช่ขยะ แต่เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ แต่สิ่งที่แปลกคือร่องรอยนั้นมีสามก้ามนี่สิ ฮะ ผู้ใหญ่บ้านที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ เขามีแค่สองก้ามชัดๆ ฉันถึงได้ถามกัปตันไงว่า คุณคิดว่าจะมีปูสามก้ามอยู่หรือเปล่า เป็นไปไม่ได้หรอก รูปร่างของผู้ใหญ่บ้านแตกต่างไปจากปูที่อยู่ริมทะเลพวกนี้ ต่อให้มีปูที่มีสามก้ามอยู่จริงๆ ก็ใช่ว่าจะเป็นร่องรอยของผู้ใหญ่บ้านสักหน่อย อาหารทะเลที่ต้องจัดส่งด่วน ขยะที่จู่ๆก็โผล่มา แผนการซ่อนตัวที่ดูเหมือนจะเป็นแผนเด็กเล่น ของสดที่ต้องเอาไปส่งทุกวัน ผู้ใหญ่บ้านที่มีสามก้าม มีไข่มุกที่เรียกว่าเบาะแสเพียงพอแล้ว แต่สิ่งที่ต้องการในตอนนี้คือ เส้นด้ายที่ใช้ร้อยพวกมันเข้าด้วยกัน ถึงเราจะเคยเจอชาวปูอย่างผู้ใหญ่บ้านที่พีชปาร์คแค่ตัวเดียว แต่ถ้าที่พีชปาร์คยังมีชาวปูตัวอื่นที่มีรูปร่างเหมือนกับเขาอยู่อีกล่ะ มนุษย์ดูเหมือนคุณจะคิดบางอย่างออกสินะ รีบบอกมาเร็วเข้า คือว่าฉันนึกถึงความจริงเกี่ยวกับปูที่มีสามก้ามได้ขึ้นมาน่ะ ปีศาจเหรอ ได้เวลาแสดงความเก่งกาจของสาวน้อยเวทมนต์ให้แกเห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน รอเดี๋ยวก่อน โปรดอย่าเข้าใจผิด พวกเราแค่อยากต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานานก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวนะ เขาพูดได้ด้วย อย่างนี้นี่เอง พวกเขาไม่ใช่ปีศาจ แต่น่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจักรวาลฟองอากาศแห่งนี้ แต่ว่าพวกเขาหน้าตาเหมือนปีศาจเป๊ะเลยนะ คุณฮิเมโกะ จักรวาลฟองอากาศเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แบบนี้แหละ ถ้าคุณเดินทางท่องทะเลควอนต้าบ่อยๆ ก็จะไม่ตกใจแบบนี้แล้วล่ะ อันนี้นึกย้อนไปถึงตอนประโยคที่มา เอ่อ จักรวาลนี้ครั้งแรกเลยอะ ตอนนั้นฉันเข้าใจผิดว่าผู้ใหญ่บ้านคือปีศาจในทะเลควอนต้า ดังนั้นถ้าพวกเราขยายขอบเขตการค้นหาไปถึงนอกจักรวาล ก็จะพบสิ่งมีชีวิตมากมายที่มีรูปร่างเหมือนกับผู้ใหญ่บ้าน ใช่แล้ว ดังนั้นร่องรอยที่ Sirin สัมผัสได้ อาจไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่บ้าน แต่อาจจะเป็นปีศาจในทะเลควอนต้าก็ได้ ส่วนสินค้าชิ้นนั้นที่ผู้ใหญ่บ้านต้องการด่วน อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย อืม แถมเขายังให้คนมาส่งของสดทุกวันอีก บางทีเขาอาจไม่ได้อยากกินอาหารที่สดใหม่ แต่ต้องการน้ำแข็งพวกนั้นต่างหาก โห Rita โกรธเลย อุบาย พิมเสนแลกกับเกลือ นี่ตบตาผู้คนได้ดีจริงๆ สุดท้ายค่อยอาศัยถุงขยะหลบหนีไปอย่างแยบยล ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านน่าจะปลอดภัยดี เราไม่จำเป็นต้องตรวจสอบต่อแล้วล่ะ ดูเหมือนว่ากัปตันกับฉันจะคิดเหมือนกันนะ เอ๊ะ ทำไมไม่ตรวจสอบต่อแล้วล่ะ รู้แล้วเหรอว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ไหน ไม่ต้องห่วงหรอกคุณ Sirin ถ้ากัปตันและคุณจูก็เหลียงเดาไม่ผิดแล้วก็ ขอแค่จัดงานฉลองฟาร์มออกมาได้อย่างราบรื่น เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็คงกลับมาหาพวกเราเองนะคะ นะคะ จริงเหรอ ทำไมฉันถึงฟังไม่เข้าใจเลย ว่าพวกเธอคุยเรื่องอะไรกันอยู่ งั้นต่อไปฉันจะขยันทำงานให้มากขึ้น จะได้จัดงานฉลองฟาร์มออกมาได้อย่างราบรื่น เธอฟังเข้าใจหรอว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่น่ะ ไม่เข้าใจหรอก แต่ฉันเชื่อใจมนุษย์ ช่างเถอะช่างเถอะ ในเมื่อกัปตันพูดมาอย่างนี้ งั้นฉันจะไปบอกการตัดสินใจของคุณให้คนอื่นรู้แล้วกัน อ่า มา ส่วนลึกของเหมืองเปิดแล้ว ถัดไปเราจะได้ไปลุยเหมืองชั้นที่เก้า นะนะผมขอตัดภาพตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะตัดกลับมาที่พบหน้านะ เพราะถ้าเราไม่เล่นเนื้อเรื่องตรงนี้นะ เดี๋ยว part หลังแม่งมันจะไปบีบกันครับมา คนที่เราจะไปพบหน้ากันในรอบนี้กันนะครับ นั่นคือ Rita นะครับผม ผมกำลังรู้ว่า buff มันมี buff ด้วยเออ มา เราไปพบ Rita กันพระอาทิตย์ยังขึ้นไม่เต็มที่ อากาศเย็นเล็กน้อย มันเป็นเช้าที่เงียบสงบ ในเมืองยังคงหลับไหล แต่กลับมีใครบางคนรออยู่ที่หน้าร้านขายของชำแล้ว Rita ขอโทษที่มาสาย
啊，舰长大人，本想借故打趣，但你确实没有迟到，而且……
กัปตัน ทีแรกคิดจะแซวคุณสักหน่อย แต่คุณไม่ได้มาสายและ
明明舰长大人是特意来帮忙的，这样做的话，实在有违淑女的准则。
กัปตันตั้งใจจะมาช่วยแท้ๆ ถ้าทำแบบนั้นจะดูไม่เป็นกุลสตรีเกินไป อย่าล้อฉันเล่นสิ Rita ว่าแต่งานเลี้ยงที่เราต้องเตรียมในวันนี้จะเริ่มจากตรงไหนดี ฮะ ฮะ นี่เป็นวัตถุดิบกล่องสุดท้ายแล้วสินะ
辛苦你了，舰长大人，来喝一杯水吧。
ลำบากแล้วนะ กัปตัน ดื่มน้ำสักแก้วเถอะ ฉันรับน้ำจาก Rita แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างไปยังกล่องต่างๆมากมาย Rita เธอคนเดียวดูแลรับผิดชอบวัตถุดิบมากมายขนาดนี้ไหวเหรอ
如果只是处理食材的话，应该没有问题。不过，如果舰长大人想要帮忙的话，宴会上正好缺少一名服务员哦。
ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้ากัปตันอยากช่วย เรายังขาดพนักงานเสิร์ฟอีกคน ได้สิ ไหนๆก็มาแล้วฉันจะช่วยเอง
嗯，舰长大人，既然如此，
เอ๊ะ กัปตัน ถ้าเป็นแบบนั้น Rita เดินไปหลังบาร์ที่สะอาดสะอ้าน และโน้มตัวไปหยิบชุดยูนิฟอร์มออกมาจากกองผ้าเช็ดหน้าที่ถูกพับไว้อย่างเป็นระเบียบ
舰长大人，这身衣服你还满意吗？
กัปตัน ชุดนี้คุณชอบไหม แล้ว Rita หน้าแดงด้วยอ่ะ เธอคลี่ชุดออกมาเผยให้เห็นชายกระโปรงสีดำและผ้ากันเปื้อนสีขาว พอฉันลองมองดูดีๆแล้ว ไม่ นี่ไม่ใช่ยูนิฟอร์มทั่วไป แต่เป็น ช-ชุดเมด
听说这件衣服上带有让所有客人都能开心的魔法哦。
ได้ยินมาว่าชุดนี้มีเวทมนต์ที่ทำให้แขกทุกคนมีความสุข
既然服务生穿上它才能让客人满意，那么
ในเมื่อการสวมมันทำให้บริการแขกได้ดีขึ้น ดังนั้น Rita ก้าวเข้ามาหาฉันพร้อมกับชุดเมดที่อยู่ในมือ
在这个时候拒绝可是很不礼貌的，舰长大人。
ถ้าปฏิเสธตอนนี้จะเป็นการเสียมารยาทนะ กัปตัน เอ่อ Rita นี่เธอล้อเล่นหรือเปล่า ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
舰长大人，撒谎可是不对的。今晚就麻烦你穿上制服，作为招待客人的服务生吧。
กัปตัน การโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะ คืนนี้ก็ช่วยสวมยูนิฟอร์มและทำหน้าที่พนักงานเสิร์ฟที่ดีเถอะ เอ๋ เอ่อ จำใจทำตาม ฉันหลับตาลงและกัดฟันตัดสินใจ
舰长大人，别紧张，我不会强迫您的。
ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น ฉันไม่บังคับคุณหรอก ฟู่ ที่แท้ก็ล้อเล่นเหรอเนี่ย ฉันนึกว่าพูดจริงซะอีก
咦？难道说，
เอ๋ หรือว่า
舰长大人刚刚其实非常非常期待吗？那还是让丽塔帮你换上它吧。
กัปตัน หรือว่าจริงๆแล้วคุณอยากใส่เหรอ งั้นฉันจะช่วยใส่ให้นะ Rita ขยับเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้ม ฉันรีบหนีเข้าไปในครัวที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบ ชะ ฉันจะจัดแก้วกับเครื่องดื่มขึ้นโต๊ะ และ Rita ถ้าเธอต้องการอะไร ฉันจะหาให้เอง การต้อนรับ ทักทาย เสิร์ฟอาหาร รินเครื่องดื่ม ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ และทำความสะอาด ฉันกับ Rita ทำงานมือเป็นระวิง ท่ามกลางเสียงจอแจของบรรดาแขก เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน บรรดาแขกก็บอกลากัน ในที่สุดวันอันแสนยุ่งก็สิ้นสุดลง เฮ้ย ในที่สุดก็ได้พักสักที ฉันล้มตัวลงบนโซฟาอย่างหมดเรี่ยวแรง
舰长大人，你一定累坏了吧？
กัปตัน คุณต้องเหนื่อยมากแน่ๆ ทว่า Rita ไม่มีท่าทีเหนื่อยล้าเลยสักนิด ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกอาย เอ่อ ฉัน ฉันแกล้งทำเป็นนิ่ง แต่ท้องเจ้ากรรมก็ดันร้องโครงครางขึ้นมาซะได้ ชะ ฉันยังไหว ไม่เหนื่อยเลยสักนิด
舰长大人，忙了一天，不如再留一会儿，一起吃些东西吧。稍等啊。
กัปตันเหนื่อยมาทั้งวันแบบนี้ เรามากินอะไรกันหน่อยเถอะ รอเดี๋ยวนะ Rita เดินเข้าไปในครัว จากนั้นไม่นาน เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน โดยสวมชุดที่คาดไม่ถึง พร้อมจานเค้กที่อยู่ในมือ อุ๊ย ละ Rita
怎么了，舰长大人？
เป็นอะไรไปคะ กัปตัน ฉะ ฉันไม่ได้เห็นเธอใส่ชุดนี้ตั้งนานแล้ว
很久。
舰长大人还真是好记性呢。
นานจริงๆนั่นแหละ <laughs> กัปตันนี่ความจำดีจริงๆ
为了感谢舰长大人出手相助，这是今天才有的特别服务啊。
เพื่อเป็นการขอบคุณกัปตันสำหรับความช่วยเหลือ นี่เป็นบริการพิเศษของวันนี้
啊，这副表情，难道舰长大人不太满意吗？
เอ๊ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ กัปตันไม่ชอบเหรอ
唉，什么开心的魔法，果然都是骗人的呢。
เฮ้ย ไหนบอกว่าชุดนี้มีเวทมนต์ที่ทำให้มีความสุขไง โกหกทั้งเพ มา ไม่ใช่แบบนั้น Rita จู่ๆฉันก็อยากกินเค้กน่ะ เธอรู้สึกประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มและขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น
想必舰长大人一定是饿坏了。
กัปตันคงจะหิวมากสินะ
请看，这块蛋糕有着清新的海盐奶油霜和松软的戚风蛋糕胚，嗯，还有我特制的糖渍樱桃。
ดูสิ เค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มที่เคลือบด้วยบัตเตอร์ครีมเกลือทะเลที่สดใหม่ เอ๊ะ แล้วก็มีเชอร์รี่เชื่อมสูตรพิเศษของฉันด้วย เธอยังแนะนำไม่ทันจบ กลิ่นอันหอมหวานก็โชยมาเตะจมูกของฉัน เมื่อรู้สึกหิวมากขึ้น ฉันก็ยิ่งละสายตาจากเค้กไม่ได้
舰长大人，那就尝尝看吧。
โอ้ย อะไรมันจะ อะไรมันจะหวานปานนี้ งั้นก็ลองชิมดูเถอะ เห็นได้ชัดว่า Rita สังเกตเห็นสายตาของฉัน เธอหยิบลูกเชอรี่เพียงลูกเดียวที่อยู่บนเค้กขึ้นมา เชอรี่สีแดงสดถูกเคลือบด้วยน้ำเชื่อม แค่มองดู ฉันก็เริ่มจินตนาการถึงรสหวานอมเปรี้ยวของมันแล้ว แต่เพราะกลัวเสียฟอร์ม ฉันก็เลยต้องบอกปัด เอ่อ จะให้ฉันกินเลยเหรอ
舰长大人，不要客气，尝尝看吧。
ไม่ต้องเกรงใจ เชิญชิมได้เลย
这一次，我找到了所有原料的最佳配比，才让成品有着完美的味道、口感和外观。舰长大人，请一定不要拒绝，并且给出真实的评价哦。
ครั้งนี้ฉันค้นพบอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดของวัตถุดิบทั้งหมดเพื่อทำให้เค้กมีรสชาติ เนื้อสัมผัสและรูปลักษณ์ภายนอกที่สมบูรณ์แบบ กัปตันโปรดอย่าปฏิเสธและวิจารณ์ตามจริงเถอะค่ะ เอ่อ
这可是今天才有的特别服务，请吧。不过要小心。
นี่เป็นบริการพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้น เชิญกินได้เลย แต่โปรดระวัง
不要把果核也吞下去了。
อย่าเผลอกลืนเม็ดนะ อะไรมันจะหวาน โอ้แม่งไอ้หวานกว่าจุกัดเหลียงอีกอ่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ part นี้ก็ตัดจบลงแค่นี้ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายครับผม ฮู้ไอ้หวานจริง